ครับสวัสดีครับผมเกตตี้มีโชว์วันนี้จะมารีวิวร้านหมูยอแม่ฮายนะครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ
ไฮหมูยอแม่ฮาย หมูยอแม่ฮายหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามขนส่งนะครับ
ร้านอยู่ตรงข้ามนะครับ ขนส่งอุบลนะครับ ติดศูนย์นครชัยแอร์นะครับ เราไปดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่ครับเกตตี้ครับ มีไส้กรอกหมูนะครับ มีเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามไส้ง่อน เส้นหมี่โคราช ก๋วยจั๊บญวนเส้นแห้ง
ห่อละ25 บาทสี่ห่อ100
ก๋วยจั๊บแห้งเวียดนามนะครับ
ก๋วยจั๊บ
ผงน้ำซุป
พอหรือยังคะคิดเงินได้
อันเท่าไหร่
เอากี่ห่อคะ
อันเท่าไหร่
ผงกระเทียม
ที่220
ผงพริกผงนะครับ
ปรุงน้ำซุปเหรอ
หัวประกาศ
220 บาท
กุนเชียง
มีของเยอะมากเลยนะครับ
โอ้ ลูกค้าเยอะมากเลยนะครับ ไส้กรอกถุงเท่าไหร่ครับ
ไส้กรอกกิโลละ180 บาทค่ะครึ่งโล90อันนี้เป็นไส้กรอกหมู
ครับ
จ้ะมีไส้กรอกหมูไส้กรอกเนื้อค่ะลูกค้า ถ้าเนื้อก็จะเป็นกิโลละ240 บาทครึ่งโล120
หมูยอขายยังไงครับ
หมูยอเป็นแพ็กเกจที่ห่อใบตองจะมีแท่งละ30ไซส์กลาง40ไซส์ใหญ่60 บาทค่ะลูกค้าอันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมนะคะ
มีแบบ 300มีไหมครับ
ตอนนี้เป็นโปรลดราคาให้ลูกค้าแท่งละ5 บาทจากโปรปกติแท่งละ35 45 65ค่ะ
ครับ
คิดให้30 40 60
เอาแบบ3แท่งนะครับ
3แท่ง 3แท่ง90นะคะ
ครับ ครับ 3แท่ง90
90 บาทจ้า
จ่ายเลยครับ3แท่ง90
ได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
หมูยอ แท่งเล็ก30แท่งใหญ่เท่าไหร่ครับ
กลาง40ใหญ่60ค่ะลูกค้า
ครับ หมูยอแท่งแผ่นเท่าไหร่ครับ
อันนี้แท่งละ100 บาทค่ะลูกค้า
100 บาท
ตัวกลม120 บาท แล้วก็สี่เหลี่ยมใหญ่220
ครับ
เป็นรสชาติเดียวกันกับของใบตองค่ะ
ทางร้านมีกี่สาขาครับ
ทางร้านหมูยอแม่ฮายหนึ่งจะมี2สาขา สาขาที่1จะเป็นถนนพะโลชัย สาขาที่2จะเป็นถนนเลี่ยงเมืองเหมือนที่ลูกค้าถ่ายคลิปอยู่
ครับ
จ้า
หมูหยองนะครับ
แล้วก็
เหล้าอูข้าวกล้อง น้ำผึ้งเดือนห้า ด้านข้างก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะครับ หมูตะไคร้แดดเดียว หมูสวรรค์ แคบหมูติดมัน เกตตี้ครับดูครับเบอร์โทรอะไรครับเบอร์โทรติดต่อที่นี่ครับ
มี2เบอร์นะครับ มี 045244465 แล้วก็ 045255266 แล้วก็อีกอันหนึ่ง 0897226099 ครับ
ครับ เป็นร้านของฝากจากอุบลครับร้านชื่อดังนะครับ หมูยอห่อใบตองกุนเชียงหมูแหนมซี่โครงแหนม เนื้อแดดเดียวนะครับ เกตตี้ครับ เกตตี้บอกลาผู้ชมได้เลยครับ
ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ
โอเคนะครับ ลาไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ลาไปแล้วลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามเกตตี้มีโชว์ด้วยนะครับ